สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมสวนโสภา ของเรานะครับ ตอนนี้ เราอยู่กลางกลางไร่อ้อยกลาง ไร่มันสำปะหลังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้า หมดฝนแล้วนะครับ ปัญหาก็คือเรื่องน้ำ นะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นแปลงมันสำปะหลังนะครับ ดินตรงนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องการเก็บกักความชื้นว่าเป็นดินทราย พอปลูกอ้อยคั้นน้ำของเราเนี่ย อ้อยคั้นน้ำที่ปลูกเนี่ยนะฮะเริ่มมีปัญหาครับ เพราะขาดน้ำนะ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินที่เสื่อมค่อนข้างจะเสื่อมสภาพ แล้วเรามาปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ความชื้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหา วันนี้วันนี้เราก็เลยต้องมาแก้ปัญหาด้วยการเจาะบ่อบาดาลนะ มาดูกันนะว่าเราเจาะบ่อบาดาลแล้วจะได้ผล ได้น้ำหรือไม่ได้น้ำยังไงนะครับ ไปดูกันครับ
แล้วเขาเจ้าจับ
อันนี้เขาเรียกเจาะเจาะเจาะมือเหรอ เจาะไม่ต้องใช้เครื่องเหรอ
แต่ว่ากันกรณี มันก็มีหลายอย่างบางกองมันก็เป็นทรายขาว
ไม่ได้เอาไม้ยาวขึ้นมา
นี่บางหมองมันก็จะเป็นทรายเหลืองทรายแดงแต่มันเป็นลักษณะของทรายน้ำ
ครับ
อันกรณีว่าทรายมันมีน้ำมันก็จะเป็นทรายละเอียดทรายแกบๆทรายแป้งเขาน่ะ
อ๋อ อย่างนี้คือทรายมีน้ำอยู่
นี่คันลักษณะนี้ก็คือทรายมันเป็นทรายน้ำมันเป็นทรายเม็ดใหญ่
ครับ อ๋อ ประสบการณ์เนาะ คนเจาะก็จะรู้เนาะ
แม่นแต่ว่ามันก็เป็น ของชาวบ้านเท่านี้ล่ะแต่ว่า
ครับ
ตามว่ากันไปเจ้าตัวมานี่ก็ว่ามันเป็นรอยเขาบ่พุ่นล่ะ
คือรู้แหละ ดูทรายดูดินนี่รู้เลย โกยขึ้นมา
แม่นเจาะเบิ่งก็ฮู้ว่ามันลักษณะน้ำหน่อยหลายส่ำใด
ครับ เออเกาหูขึ้นเยอะเลย
น้ำมันไปอยู่ข้างล่าง น้ำมันอยู่ข้างล่างหลายมันถึงเป็นจังซี่
ไปเปิดน้ำนะไปน้ำเบิดแล้ว น้ำบ่ทันแล้ว
น้ำ คันมันหอดตาน้ำเท่าน้ำมันก็สิไปเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปเปิดเอาน้ำก็เด้อ
เปิดน้ำยังไงครับ
อู้สิไปเปิดเอาน้ำจากบ่อคุณได้มาเจาะนี่
เหรอ เอ้า บ่อตรงนู้นคือบ่อ
บอกของเขา
อ๋อ ยังไง เริ่มต้นคือเราต้องหนึ่งคือต้องมีน้ำ มีน้ำสำหรับว่าทำบ่อ
เออ เออแมนแมนแมนว่าน้ำสำหรับจั่ว
อ่า น้ำสำหรับเจาะ
อืม
อ่า น้ำสำหรับเจาะก็คือเราก็จะทำบ่อไว้ที่ต่ำอย่างนั้นเนาะ
แมน
ที่ต่ำอย่างนั้น
เออประมาณจักสี่สี่หกถังประมาณหกถัง
ครับ ประมาณหกถังสองร้อยลิตร
เออหกถังสองร้อยลิตรรอบแรก
อ่า รอบแรก
มันสีใส่อยู่ประมาณจักสามรอบสี่รอบแล้วแต่แรงน้ำ
คือเราก็สูบน้ำขึ้นมานี่
แมน
สูบน้ำขึ้นมาผ่าน
เออแล้วก็มาวน
มาวน
วนแท่ง
มาวนแทงลงไป
แล้วก็ไหลลงบ่อ
อ่า ก็ไหลลงไปก็วนกลับมาก็คือโดยประมาณใช้หกถัง
วน อืมกลับไปกลับมา
นะครับ
ก็พยายามเอาให้มันลงได้หลาย
ครับ
คันมันมีมีตาน้ำมันก็สิหูจักเองดอกว่ามันนั่นนั่นคันมันบ่มีน้ำมันก็สิแกน คันมีน้ำมันก็สิลม
อืม อันนี้คือประสบการณ์เลยรู้เลย
ลงง่าย แม่น อันนี้มันก็บ่ค่อยดีปานใดดอกน้ำน้ำพอน้ำกลางๆน้ำพอใส่อยู่
ครับ อืม
น้ำกลางๆบ่บ่บ่แห้งคันมันเฮาสูบใส่ แต่หน้ามันก็บ่พอบ่ค่อยพอดอกมันขาดทุน
ไม่พอพอได้ใช้ประมาณหนึ่ง
อืมมันหดเฮาหด
อยากได้เยอะกว่านี้ต้องเจาะลึกกว่านี้ไหมหรือยังไงพี่ หรือมันก็มีอยู่อยู่แค่นี้
คันเอาเอาเลิกก็นี่ ก็คือเก่ามันก็สูบยากบอกง่ายๆน้ำมันอยู่น้ำมันอยู่เลิกอยู่ต่ำมันต้องใส่พวกซ้ำเมือดไดซ้ำเมือดใส่ไฟฟ้าฟ้ามันมันใส่มันต้องใส่ทุนหลาย
อืมอ๋อ น้ำอยู่ลึก มัน
บอกง่ายๆค่อยค่อยสิได้ใส่ค่อยสิดี
แล้วอย่างนี้คือมันมันเราจะใช้มอเตอร์ปั่นหรือยังไงพี่เวลา
เอาแตกเอาแตกจังสี่สูบก็ได้เอาเครื่องเบนซินสูบก็ได้
อ๋อสูบได้เลยใช่ไหม
<coughs> แต่ว่ามันมันบ่ค่อยได้เต็มดอก
ครับ
คิดว่าอันนี้ก็สิลองเบิ่งซะก่อนนี่
ครับ
อันนี้ก็เสียงจ่อเสียงเบิ่งเด่นแต่ว่าคิดว่ามันเป็นตะมีอยู่ พยายามสิให้วิเฮ็ดให้มันดีนั่นล่ะพอได้ใช้
อ๋อความหมายตรงนี้คือน้ำก็เป็นน้ำที่เราเอามาใช้ที่เราเห็นที่มันไหลนะไม่ใช่ยังไม่ยังไม่เจอตาน้ำใช่ไหม
บ่บ่บ่แม่นน้ำในตัวมันเองเด้เขาต้องสูบพุ่นเด้มันค่อยสิมี
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อันนี้น้ำแท่งซื้อน้ำเจาะ
น้ำที่เอามาแทงลง
อืม
อืม
ลงท่อเดี๋ยวต้องล้างตาอีกมันจะมีใช่ไหม
อืม
สูบต้องล่องสูบ เอาไส้เอาเสียดดินเสียด
โอ้ยมันสิมีแบบ มันก็
สูบน้ำลงไป
มันต้องใส่น้ำเป็นหลักแรงดันน้ำเป็นหลักของการที่เขาเจาะจังซี่
ครับ อืม
คันบ่มีน้ำจังซี่ก็ต้องมีผู้ขนน้ำให้ต้องน้ำเป็นหลัก ปัจจัยสำคัญของมันเพราะว่า ถ้าพวกนกขอเนาะนกน้ำเขาก็มีลมแม่นบ่
ครับ
ปั๊มเป็นปั๊มลมเป่าเจาะแต่ว่านี่เขาต้องใส่น้ำนี่เป็นหลัก
ครับ
คันบ่มีน้ำเจาะก็คือยากอยู่
อืม
มันต้องมีคนขน แต่ก่อนพากันเจาะมือเด้
ครับ
เจาะเจาะที่เอาเชือกแล้วเอาขี้ดินมาเคาะ
ครับ
แต่ละเจาะแรกๆเลย
อ๋อคือเหมือนเอา ขุดขึ้นมาแล้วก็มาเคาะดินออก
แม่น แต่ว่ามันสิได้สูงสุดบ่เกินสิบสองเมตรเพราะว่า ไม้ไผ่มันสั่นซ้ำนั่นแต่ก่อนนะ
อ๋อ
ละลา ก็สิได้พากันเริ่มเจาะบาดาลเลยได้นี่
ครับ
พากันเฮ็ดใส่ในไร่ในนาเจ้าของก็เจาะไปสู่หมองแล้วก็ใส่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ
อืมอืมอืม ก็เจาะมาเรื่อยเจาะใช่
เพราะคนเห็นคนก็อยากได้ก็อยากเจาะนำ
อ่า ก็เลยได้ไปเจาะให้เขา
บาดนี้มันก็มันก็เลยได้ผลพอต่อไปต่อมาก็มาเปลี่ยนเป็นทันสมัยขึ้นมาจักหน่อยใส่เหล็กว่าเด้
ครับ
ตะกี้สิใส่ไม้ไผ่ ไปทางไหนปันไปต่อนกพู้นแล้ว
ครับ
ก็เลยดีไปจังไรมันมันได้เลิก
ครับ
แต่ว่ามันก็แห้งพ้นเนาะมันก็บ่บ่ปานใด
ครับ
แต่ว่าการเจาะหูดีไปจังนึงคือ คือขันมันหอดสั่นใต้สั่นน้ำเฮาก็ฮู้แหม
ครับ
แต่ว่ารถเพิ่นเจาะมันก็ดีเนาะมันเป็นรถแต่ว่าก็ดีได้เลิก
อืม ครับ
แต่ว่าบางครั้งรถไปเจาะบางหม่องก็บ่ได้ผลก็มี
ครับ
นี่จังเฮาไปเจาะจังซี่มันก็สิฮู้ว่าเออฮอดสั่นใต้แล้วเด้อสั่นกรวดแล้วเด้อ มันก็สิรู้จักแหน่
ครับ
แต่ว่าคันกรณีจังสูงหลายมันเกินกำลังเฮาเฮาก็บ่รับเฮ็ด
งั้น ไม่ไหว
คันกรณีว่าเฮาไปเจาะจังซี่ล่ะคันกรณีบ่ได้นี่ก็บ่เอาเงินเพิ่นเด้ก็คือเฮาเจาะให้เพิ่นลองเบิ่งฟรีซะ
ครับ
เออ เฮาก็บ่ได้ต้องเพิ่นซื้อทอที่ เพราะว่าเจาะแต่ละบ่อก็บ่แม่นใช้เงินน้อยๆเนาะเฮาก็เลยตนผู้เจ้าของบ่อคือกันน่ะแหม
อืม ครับ
มันก็ต้องเจาะเบิ่งจักวันว่ามันสิมีน้ำบ่เฮาจึงสิสั่งให้เพิ่นซื้อท่อให้จังซี่
นี่เปลี่ยนเสียมใหญ่ขึ้น
เจ้าน้ำมันสิจังอยู่ประมาณ
เงินเปลี่ยนเสียมเสียมใหญ่บาด
ครับ
ของปลัด
อันนี้เสียมสุดท้ายใช่ไหมครับพี่
เงิน ใช่หอม ยังน่ะใส่อยู่มั้
เจ้าเหนือมัน ไปคือว่าของหมด บ้านนี้นั่นน่ะตัวสีเขียวนั่นก้อนสีตาแข็งนี่นั่นมันเริ่มเปลี่ยนเสียมหาได้ป่ะนี่แต่ว่า
นี่ อ่า
เอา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 
สิต่อต่ออีกทอหนึ่งล่องเบิ่งก่อน
อันนึง
อ่า
สิสิเบิ่งก่อนว่าสั้นน้ำมันมันสิหลายแห้งบ่
ครับ
แต่ว่าเขามันเกิดนั่นอยู่ด้วยล่ะเนาะ
อืมใส่เหลืองนี่
อืม มัน
ทรายอันนี้คือทรายเหลืองนี่คือลักษณะของทรายน้ำเนาะเป็น
มันเป็น แม่น
ใส่เหลืองใส่
เอ่อ
แสดงว่าแถบนี้นั่นใต้น้ำเป็นสีเหลือง
ขาว
เพราะว่าเป็น
อ๋อ
แล้วขาว
วงน้ำเด้อน่ะ
ครับอ่ะ
มันมันสิแสดงอยู่เด้
เรื่องมันไหลออกอยู่ ที่สันเนาะ
อันนี้คือจะเริ่ม เปลี่ยน
สิเปลี่ยนเสียมสิเปลี่ยนเปลี่ยนนั่นเอาเหล็กลงอีกก่อน
เปลี่ยนเสียม อืมเพิ่มความยาวใช่ไหมครับ
แม่นสิเพิ่มความเลิกของมันซะ
อ่าเพิ่มความลึก
สิสิเพิ่มว่ามันนั่นสั้นน้ำมันเลิกซ้ำไหน
จ้างเครื่องก็บ่มีเงินนอนแจ้ง
ฝีมือล้วนๆนะ
ที่มือหล่นล้วนแต่กินเป็นไม้ไผ่
ครับอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยยากกว่านี้คือไม้ไผ่
แม่นไป
ท่อไม้ไผ่
ไปทางไหนฝันไปตัวนกกูแล้วตะกอน
จอ แบกไม้ไผ่กันยาวไปเลยนะนะ
แกไม้ไผ่ไป แต่ว่ามันก็ได้ ยางสูงก็กับบ่เกินสิบสองเมตรซะแต่ก่อน
ครับ
ก็ยับขึ้นมาจักหน่อยเป็นเหล็กแต่มันก็เป็นแห้งก้น ซ้ำเลิกซ้ำกันได้ก็ลงไปจ่ออยู่นครนายกนี่ ไปจ่ออยู่นครนายกน่ะสองบัว
อืม
นี่ละความเลิกกับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเมตร
ครับอ๋อขนาดนครนายกเขายังจอดลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
มันสั้นมันกระบอน มันบ่พอน้ำนะ
ครับ
มันจะซ้ำกันเขาละว่าเขาจ่อบ่อละสี่หมื่นห้าพะนะ
อืมโอ
ปริมาณซ้ำกันเด้อ
้ อ่า
เออเอาบ่เป็นหยัง
ราคาต่างกันเยอะ
เออจังตาเฮาเฮาก็ว่าเฮาได้หลายแล้วล่ะเพราะว่า
ครับ
ขอให้มันเห็นน้ำมันก็ดีใจแล้วลงไปใส่บาดเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นคนหัวจักกันเพิ่นจะใส่เท้าเยอะนี่น้ำเพิ่น
ครับ
ก็ดีอยู่
อันนี้มันไหลลงเองเลย
มันไหลลงเองค่ะมัน
อันนี้คือเจอตาน้ำครับนะ
อัน
น้ำแสดงว่าน้ำข้างล่างมันไหลอยู่
อืม มันดูดลงไปเลยเนาะ
เอาเป็นว่ามันสิลงเอาเองค่ะมันน้ำไหล มีอยู่ข้องคู่มูลข้องสู ข้องพ่อใหญ่เสไหลออกปากเอาเองเลย
มันซับของมันอยู่แล้วเนาะ
เออแต่ว่าแถวนั้นเอา
มีสาม
สามบ่อหนึ่ง
บ่บ่อันนั้น
ยังล้นอยู่หันล่ะล้นแต่เห็นบ่
อืมอันนี้ที่ดันขึ้นมานี่เม็ดทราย
นี่มันเป็นไส้ขวดหน่อยเห็นบ่
อ๋อทรายกรวดเป็นชั้นหินชั้นดินใช่ไหมครับ
การ
แต่ว่าว่าพูดว่ามันก็ดีอยู่ค่ะมันมีลักษณะ
เจ้าซื้อตลอดอยู่บ่เนี่ยเบียร์
ไปมันมันมามันไงครับเฮาได้ป่ะอืมมันบ่แม่นว่า เร็วนะ มันล่างมันบำรุงปุ๋ยมัน แค่นี้ได้บางไงมันก็เลือดอยู่แล้ว